เคยตื่นมาแล้วแบบงงๆไหมคะ งงสุดๆเลย เหมือนเพิ่งเอ่อดูหนังจบเรื่องหนึ่ง แต่เป็นหนังที่แบบตัดสลับไปมา เรื่องราวกระโดดข้ามฉาก อยู่ๆก็เห็นตอนจบก่อน อ้าวแล้วภาพก็ตัดย้อนไปต้นเรื่องซะงั้น หรือบางทีก็เป็นฉากที่ไม่เกี่ยวกันเลยโผล่มาต่อกันลำดับเวลาอะไรนี่เออดูจะไม่มีความหมายเลยในโลกนั้นนะคะไอ้ปรากฏการณ์ฝันที่มันเอ่อแบบไม่เรียงลำดับเวลาเนี่ยค่ะแบบ non linear เนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่คะวันนี้เราจะมาลองสำรวจกันค่ะว่าทำไมฝันเราถึงชอบเล่าเรื่องแบบพิสดารสลับหน้าไปหลังสลับหลังไปหน้า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือแบบสมองรวนแน่ๆค่ะ แต่มันเป็นผลจากการทำงานที่เออน่าทึ่งมากๆของสมองเราตอนหลับ ในการสำรวจครั้งนี้ เราจะมองจากหลาย ๆ มุมเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่กลไกการทำงานของสมองตามหลักวิทยาศาสตร์ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ไปจนถึงมุมมองทางจิตวิทยาที่เขาพยายามตีความหมายเบื้องหลัง แล้วก็ไม่ลืมที่จะแตะเรื่องความเชื่อ วัฒนธรรม ที่เกี่ยวกับฝันแบบแบบแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆว่าทำไมเราถึงฝันกันแบบนี้ เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าสมองเราทำอะไรกันแน่ตอนที่เรากำลังเอ่อดำดิ่งอยู่ในความฝัน จริง ๆ แล้วสมองไม่ได้พักผ่อนทั้งหมดนะคะ ยังมีหลายส่วนที่ทำงานอยู่แบบขยันขันแข็งเลย โดยเฉพาะช่วงการนอนหลับที่เรียกว่า REM นะคะ ที่ย่อมาจาก Rapid Eye Movement หรือช่วงที่ลูกตาเรากรอกไปมาเร็วๆเนี่ยแหละค่ะ ช่วงนี้แหละคือเวลาทองของการฝัน ที่เรามักจะจำเรื่องราวได้ชัดเจนที่สุด ลักษณะเด่นของช่วงเรมก็ตามชื่อเลยค่ะ ลูกตาจะเคลื่อนไหวเร็วๆ ใต้เปลือกตาที่ปิดอยู่ สมองจะตื่นตัวสูงมาก กิจกรรมไฟฟ้าในสมองนี่เออคล้ายตอนตื่นเลยนะคะ แต่ส่วนที่น่าทึ่งมากๆ คือ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ของร่างกาย ยกเว้นพวกที่จำเป็นต่อการหายใจ การทำงานหัวใจนะ กลับอยู่ในภาวะผ่อนคลายสุดขีด หรือแทบจะเป็นอัมพาตชั่วคราวเลย ที่เรียกว่า sleep paralysis ซึ่งกลไกนี้สำคัญมากนะคะ มันเหมือนระบบความปลอดภัย ป้องกันไม่ให้เราเผลอทำท่าทางตามฝัน ไม่งั้นคงวุ่นวายน่าดู
ถูกต้องเลยครับ กลไกป้องกันนี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วในช่วง อาร์ อี เอ็ม นี่แหละครับ ที่การทำงานของสมองส่วนต่างๆ มันเปลี่ยนไปชัดเจน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญเลยในการไขปริศนาฝันไม่เรียงลำดับเวลา เริ่มที่สมองส่วนหน้าสุดที่เรียกว่า prefrontal cortex หรือ พี เอฟ ซี นะครับ ปกติตอนเราตื่นเนี่ย ส่วนนี้เหมือนเป็นเอ่อ ซี อี โอ เลย คอยคุมการคิดเหตุผลการวางแผน ตัดสินใจแก้ปัญหา และที่สำคัญมาก ๆ คือการรับรู้และจัดลำดับเวลา temporal sequencing เนี่ยแหละครับ แต่พอเข้าช่วง อาร์ อี เอ็ม เจ้า พี เอฟ ซี นี่กลับลดบทบาทลงไปเยอะเลย การทำงานมันจะเบาลง หรือบางทีก็เหมือนถูกกดไว้ชั่วคราวครับ
โห เหมือนกับว่า ซี อี โอ สมองขอพักร้อนไปแป๊บหนึ่งเลยนะคะ แล้วส่วนอื่นๆล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนอีกไหมคะ
ครับผม ในขณะที่ พี เอฟ ซี พักไปเนี่ย สมองส่วนอื่นกลับทำงานกันคึกคักเลย โดยเฉพาะระบบ Limbic System ที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความทรงจำเอ่อโดยเฉพาะส่วนที่ชื่อ Amygdala นะครับ ศูนย์กลางประมวลผลอารมณ์เลย โดยเฉพาะความกลัว ความสุข อันนี้จะทำงานเข้มข้นมาก รวมคือสมองส่วนประมวลผลภาพ Visual Cortex ก็ทำงานหนักเหมือนกัน นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฝันช่วงเรม ถึงมักจะเต็มไปด้วยภาพชัดๆ สดใสเหมือนจริง แล้วก็มีอารมณ์รุนแรงไม่ว่าสุขเศร้ากลัว
อ๋อค่ะ
และอีกส่วนที่บทบาทเปลี่ยนไปน่าสนใจคือ Hippocampus ครับ ปกติตอนกลางวันเนี่ย Hippocampus จะเหมือนบรรณารักษ์คอยบันทึกความจำใหม่ๆ โดยเฉพาะข้อมูล อะไรเกิดเมื่อไหร่ที่ไหน what when where นะครับ แต่พอเข้าช่วง เรม บทบาทมันจะเปลี่ยนไป เน้นไปที่การจัดระเบียบถ่ายโอนความจำเก่าหรือ memory consolidation มากกว่า คือเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาระหว่างวัน จากคลังระยะสั้น ไปเก็บระยะยาวในสมองส่วนอื่น มากกว่าจะมาคอยบันทึกเหตุการณ์ในฝันแบบเรียงลำดับเวลาเป๊ะๆเหมือนตอนตื่นครับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนสมองจัดระเบียบครั้งใหญ่เลยนะคะ ตอนเราหลับ มีสลับบทบาทลดส่วนเหตุผล เพิ่มส่วนอารมณ์ ภาพ แล้วก็เน้นจัดการข้อมูลเก่ามากกว่าสร้างบันทึกเรื่องใหม่แบบเรียลไทม์แล้วการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันส่งผลให้เรื่องราวในฝันเราออกมาดูสับสนปนเป ไม่เรียงลำดับเวลา ได้ยังไงล่ะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เอ่อน่าทึ่งมากๆ
นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลย การทำงานของสมองที่เปลี่ยนไปแบบนี้ มันก่อให้เกิดผลหลายอย่างที่ทำให้ฝันเรามีลักษณะเฉพาะตัว อย่างแรกเลย การที่ prefrontal cortex หรือ พี เอฟ ซี ทำงานน้อยลง ก็เหมือนกับว่าส่วนที่คุมตรรกะ เหตุผล การจัดลำดับเวลาเนี่ย มันถูกพักไปชั่วคราวทำให้ฝันไม่จำเป็นต้องดำเนินไปตามกฎความจริง ไม่ต้องมีเหตุผลรองรับ และสำคัญคือไม่ต้องผูกติดกับเส้นเวลาหรือไทม์ไลน์แบบตอนตื่นเลยครับ ฝันก็เลยกระโดดไปมาระหว่างอดีต ปัจจุบัน หรือสิ่งที่ดูเหมือนอนาคตได้แบบอิสระเลย ประการที่ สอง พอขาดการควบคุมเชิงตรรกะแล้ว Hippocampus ก็กำลังยุ่งอยู่กับการจัดระเบียบความจำเก่าใช่ไหมครับ สมองช่วงเรมเลยเหมือนมีอิสระในการหยิบเอาชิ้นส่วนความทรงจำหรือ memory fragments ต่างๆ ทั้งจากประสบการณ์เก่า ความรู้ที่เคยเรียน ความรู้สึกค้างคา หรือเรื่องที่เพิ่งเจอในวันนั้น มาปะติดปะต่อหรือร้อยเรียงเข้าด้วยกันในรูปแบบใหม่ๆ ที่คาดเดาไม่ได้ มันไม่สนใจว่าชิ้นส่วนพวกนั้นเดิมทีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือเกี่ยวกันในโลกจริงไหม ลองนึกภาพเหนียนเอ่อผู้กำกับหนังทดลองที่มี footage กองใหญ่ ๆ แล้วหยิบฉากต้นเรื่อง กลางเรื่อง ท้ายเรื่อง มาตัดสลับกันไปมา เพื่อสร้างอารมณ์ หรือสื่อความหมายบางอย่าง มากกว่าจะเล่าเรื่องตามลำดับปกตินะครับ
เหมือนสมองกำลังเล่นสนุกกับการตัดต่อเลยนะคะ เอาซีนนั้นมาแปะซีนนี้โดยไม่สนลำดับเดิม
ใช่ครับ แล้วแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเลือกว่าจะหยิบชิ้นส่วนไหนมาต่อกันเนี่ย ไม่ใช่ตรรกะหรือลำดับเวลา แต่เป็นอารมณ์และความหมายเชิงสัญลักษณ์ครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าอะมิกดาลาศูนย์กลางอารมณ์ทำงานเข้มข้นมาก ดังนั้นฝันจึงมักจะถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่มีความสำคัญทางอารมณ์ หรือ emotional salience ต่อตัวเรา สมองจะเลือกหยิบภาพ เหตุการณ์ หรือความรู้สึกที่มันให้ค่า หรือกระทบใจขึ้นมานำเสนอก่อน หรือเน้นย้ำเป็นพิเศษ นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมบางที่เราถึงฝันเห็น ตอนจบ หรือฉากไคลแม็กซ์ทางอารมณ์ก่อน แล้วค่อยมีฉากอื่นตามมา หรือทำไมฝันถึงวนเวียนอยู่กับเรื่องที่ทำให้เรากังวล หรือมีความสุขมากๆนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าลำดับในฝันมันไม่ได้เรียงตามเวลาจริง แต่เรียงตามน้ำหนักของอารมณ์ หรือความสำคัญที่สมองให้กับเรื่องนั้นๆณตอนนั้นเลย
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ยังมีกลไกอื่น ๆ ที่อาจจะเสริมให้ฝันยิ่งดูเอ่อแปลกประหลาดไม่ต่อเนื่องมากขึ้นไปอีก มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นรูปแบบการสื่อสารระหว่างสมองซีกซ้ายกับซีกขวา ที่อาจเปลี่ยนไปในช่วง อาร์ อี เอ็ม บางทีเรียกว่าเกิด splines นะครับ ซึ่งเปรียบได้กับการเชื่อมต่อข้อมูลข้ามซีกสมองที่อาจเกิดแบบสุ่ม หรือรุนแรงกว่าปกติ ลองนึกภาพเหมือนถนนเชื่อมเมืองสองฝั่ง ปกติรถวิ่งเป็นระเบียบใช่ไหมครับ แต่ช่วง อาร์ อี เอ็ม อาจมีทางลัดแปลก ๆ หรือปิดซ่อมบางสายทำให้รถ หรือก็คือข้อมูลต้องวิ่งอ้อมไปในทางที่ไม่คาดคิด เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลแบบแปลก ๆ ไม่เป็นเหตุเป็นผลตามปกติทำให้ฝันเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่ดูเหมือนมาจากคนละเรื่องเดียวกันเลยครับ
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่พยายามอธิบายภาพรวมความไม่เป็นระเบียบนี้ เรียกว่าพลวัตแบบโกลาหล หรือ chaotic dynamics ซึ่งมองว่าสถานะสมองตอนหลับ โดยเฉพาะช่วงเรมเนี่ย มันมีลักษณะไม่เสถียร คาดเดาไม่ได้ เหมือนการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ความทรงจำหรือ memory space อันกว้างใหญ่ ในลักษณะที่ไม่มีแบบแผน นึกภาพเราเข้าห้องสมุดใหญ่ ๆ แทนที่จะเดินไปทีละชั้นทีละหมวดหมู่ กลับกลายเป็นการวาร์ปแบบสุ่ม ไปยังชั้นหนังสือต่างๆ ทั้งประวัติศาสตร์ นิยายวิทย์ บันทึกส่วนตัว ตำราอาหาร แล้วหยิบข้อมูลหรือภาพจากแต่ละจุดมาประติดประต่อกัน ผลลัพธ์ก็คือเรื่องราวที่กระจัดกระจาย ไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ดูเหมือนจะไร้ตรรกะนั่นเองครับ
ฟังดูซับซ้อนนะคะ แต่ก็เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ ภาพฝันที่ลำดับเวลามันเพี้ยนๆ กระโดดไปมา หรือที่เราอาจจะรู้สึกเหมือนเห็นตอนจบก่อนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นผลโดยตรงจากที่สมองช่วง อาร์ อี เอ็ม sleep เปลี่ยนโหมด ลดความสำคัญของเหตุผล ลำดับเวลาลง แต่ไปเพิ่มความสำคัญให้อารมณ์ ความรู้สึก การเชื่อมโยงความทรงจำเก่าๆ อย่างอิสระ สมองเหมือนกำลังทดลองเล่าเรื่องด้วยภาษาภาพและอารมณ์มากกว่าภาษาตรรกะ และเส้นเวลาที่เราใช้ตอนตื่นนะคะ เอาละค่ะ เราได้เจาะลึกกลไกสมองกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองไปดูด้านอื่นบ้าง นอกเหนือจากคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้ว ในแง่มุมของจิตวิทยาหรือแม้แต่ความเชื่อและวัฒนธรรมต่างๆ เนี่ย เขามองปรากฏการณ์ฝันไม่เรียงลำดับเวลานี้ว่ายังไงบ้างคะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
น่าสนใจมากครับ เพราะมุมมองเหล่านี้ช่วยเติมเต็มความเข้าใจเราให้รอบด้านขึ้น ถ้ามองจากมุมมองทางจิตวิทยา โดยเฉพาะแนวคิดจิตวิเคราะห์ psychoanalysis นะครับ ความไม่เป็นระเบียบหรือความบิดเบี้ยวในฝันเนี่ยไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยครับ แต่กลับมีความหมายลึกซึ้ง ซิกมันด์ ฟรอยด์บิดาแห่งจิตวิเคราะห์ เชื่อว่าความฝันเป็นถนนหลวงสู่จิตไร้สำนึก และลักษณะที่ดูสับสนวุ่นวาย ไม่สมเหตุสมผลของฝันหรือ manifest content เนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นผลมาจากกลไกการเซ็นเซอร์ censorship ของจิตใจ ที่พยายามปิดบัง หรือบิดเบือนความปรารถนา แรงขับ หรือความคิดที่แท้จริงที่ถูกเก็บกดไว้ในจิตไร้สำนึก หรือ latent content ไม่ให้แสดงออกมาตรงๆ เพราะอาจเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับ หรือตัวเราเองรับไม่ได้ การสลับลำดับเวลาหรือการใช้สัญลักษณ์แทน ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่จิตใจใช้แปลงสาร เพื่อให้ความปรารถนานั้นได้แสดงออกในรูปแบบที่ปลอดภัยขึ้นครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการเข้ารหัสอย่างหนึ่ง
คล้ายๆอย่างนั้นครับ ส่วนคาร์ล ยุง ซึ่งเคยเป็นเอ่อลูกศิษย์ฟรอยด์นะ แต่ต่อมาก็พัฒนาแนวคิดตัวเอง ก็จะมองต่างไปนิดหน่อยครับ ยุงเชื่อว่าฝันไม่ได้มีไว้เพื่อปิดบัง แต่มีไว้เพื่อเปิดเผย และชดเชยมุมมองที่ขาดไปตอนตื่น เขามองว่าลักษณะที่ดูไร้เหตุผล ไม่เรียงลำดับเวลาของฝัน เป็นเหมือนภาษาเชิงสัญลักษณ์ เฉพาะตัวของจิตไร้สำนึก ซึ่งมักจะสื่อสารผ่านสัญลักษณ์ต้นแบบหรือ archetypes ที่เป็นสากลในมนุษย์เช่น ภาพเงา shadow บุคคลเพศตรงข้ามภายใน anima animus หรือความเป็นตัวตนที่แท้จริง self การที่ฝันไม่เรียงตามเวลาอาจเป็นการนำเสนอภาพสัญลักษณ์เหล่านี้ ในลำดับที่มีความหมายต่อกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือที่ยุงเรียกว่ากระบวนการสร้างเอกตภาพ individuation ซึ่งเป็นการเดินทางไปสู่ความเข้าใจตนเองที่สมบูรณ์ขึ้นครับ
แสดงว่าทั้งฟรอยด์และยุงต่างก็มองว่าความไม่เรียงลำดับนี้มีความหมายลึกซึ้ง แค่ตีความหน้าที่มันต่างกันไป คนหนึ่งมองว่าปิดบัง อีกคนมองว่าเป็นการเปิดเผยผ่านสัญลักษณ์ แล้วแนวคิดจิตวิทยาสมัยใหม่ล่ะคะ มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ลักษณะที่ไม่เป็นเส้นตรงหรือ non-linear เนี่ยอาจเป็นกระบวนการแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ creative problem solving คือสมองใช้สภาวะที่เอ่อปลอดจากข้อจำกัดทางตรรกะและเวลาในฝัน เพื่อสร้างการเชื่อมโยงใหม่ๆ ระหว่างข้อมูล ความคิด ความทรงจำที่อาจไม่เกิดขึ้นตอนตื่น การสลับฉาก การรวมเอาองค์ประกอบที่ไม่เกี่ยวข้องกันมาไว้ด้วยกัน อาจนำไปสู่มุมมองใหม่ๆ หรือทางออกของปัญหาที่เราคิดหาคำตอบไม่เจอในชีวิตจริง เหมือนเป็นการระดมสมองแบบไร้ขีดจำกัด ตอนเราหลับอยู่นั่นเองครับ
โห เป็นมุมมองที่มองในแง่บวก มีประโยชน์มากเลยนะคะ เหมือนสมองใช้เวลาฝันหาไอเดียใหม่ ๆ แล้วถ้าเราขยับไปดูในมุมของความเชื่อและวัฒนธรรมล่ะคะ ความฝันที่ไม่เรียงลำดับหรือดูเหมือนจะข้ามเวลาเนี่ย ถูกมองยังไงบ้าง
มองว่าฝันลักษณะนี้ โดยเฉพาะฝันที่ดูเหมือนจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือ precognitive dreams นะครับ หรือฝันที่ลำดับเวลามันสับสน จนดูเหมือนเชื่อมโยงกับอนาคตหรืออดีต อาจเป็นลางบอกเหตุโอมัน ไม่ว่าจะเป็นลางดี ลางร้าย หรืออาจเป็นการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้า วิญญาณบรรพบุรุษอะไรแบบนั้นครับ
ค่ะค่ะ เคยได้ยินบ่อยเหมือนกัน
มีเรื่องเล่าบันทึกประวัติศาสตร์เยอะครับ เกี่ยวกับคนสำคัญที่เชื่อว่าตัวเองฝันเห็นอนาคต ตัวอย่างที่มักจะพูดถึงบ่อยๆ ก็เรื่องประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นที่มีบันทึกว่าท่านฝันเห็นลางร้ายเรื่องการลอบสังหารตัวเอง ก่อนเกิดเหตุจริง แต่ว่าต้องเน้นย้ำนะครับว่าในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเป็นที่ยอมรับที่จะยืนยันได้ว่าฝันทำนายอนาคตได้แม่นยำจริงหรือไม่นะครับ ปรากฏการณ์พวกนี้ยังต้องการการศึกษาอีกเยอะครับ
เข้าใจค่ะ คือยังพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจน
ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยาบางกลุ่ม ก็ให้คำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับความรู้สึกว่า เอ๊ะ เคยฝันเห็นเหตุการณ์นี้ ว่าอาจไม่ใช่การเห็นอนาคตจริง ๆ แต่อาจเป็นความคลาดเคลื่อนของกระบวนการรับรู้บันทึกความทรงจำในสมอง เช่น อาจคล้ายๆ ปรากฏการณ์เดจาวู เดจาวู ที่สมองประมวลผลผิดพลาดชั่วขณะทำให้รู้สึกคุ้นเคยกับสถานการณ์ใหม่ เหมือนเคยเจอมาแล้ว หรืออาจเกิดจากการที่สมองสร้างความเชื่อมโยงย้อนหลัง retrospective coherence คือพอเราเจอเหตุการณ์จริง สมองอาจจะไปดึงเอาเศษเสี้ยวฝันที่คล้ายๆกัน แล้วสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ ให้ดูเหมือนว่าเราเคยฝันถึงเป๊ะๆ ทั้งที่จริงฝันเดิมอาจไม่ได้ชัดขนาดนั้น
อ๋อ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
แต่ถ้ามองในมุมความเชื่อพื้นบ้านไทยเรา ก็มีอธิบายความฝันที่ดูยุ่งเหยิงสับสน ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ว่าอาจเกิดจากธาตุในร่างกายกำเริบ หรือความไม่สมดุลของธาตุดิน น้ำลมไฟ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ เพราะมันมีจุดที่สอดคล้องกับมุมมองการแพทย์ปัจจุบันอยู่บ้าง ที่ว่าสภาวะร่างกาย เช่นเจ็บป่วย เครียด หรือยาบางชนิด ก็ส่งผลต่อลักษณะ คุณภาพ ความชัดเจนของฝันได้จริงครับ
ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะคะ ทั้งกลไกสมองที่ซับซ้อน มุมจิตวิทยาที่พยายามหาความหมาย หรือความเชื่อทางวัฒนธรรมที่ตีความไปต่างๆ การฝันที่ลำดับเวลาดูสับสน วุ่นวาย หรือไม่เรียงตามเหตุการณ์จริงนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลย แต่มันเหมือนเป็นหน้าต่างบานหนึ่ง ที่เปิดให้เราได้แอบมองเข้าไปเห็นการทำงานอันน่าพิศวงของสมองและจิตใจของเราในยามหลับค่ะ มาถึงตรงนี้เราก็ได้สำรวจกันไปในหลายมิติแล้วนะคะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ฝันไม่เรียงลำดับเวลา หรือฝันที่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องข้ามขั้น ข้ามตอน สรุปใจความสำคัญได้ว่ามันเป็นผลโดยตรงจากการที่สมองช่วง R E M sleep ปรับเปลี่ยนโหมดการทำงาน โดยลดบทบาทของสมองส่วนหน้า P F C ที่ควบคุมเหตุผลลำดับเวลาลง แต่ไปเพิ่มการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ amygdala และการประมวลผลภาพ Visual Cortex อย่างเข้มข้น ทำให้เกิดการดึงเอาชิ้นส่วนความทรงจำเก่าๆ Memory Fragments มาปะติดปะต่อร้อยเรียงกันขึ้นมาใหม่อย่างอิสระ โดยให้ความสำคัญกับความหมายทางอารมณ์ emotional significance มากกว่าลำดับเวลาที่เกิดขึ้นจริง chronological order ค่ะ
ถูกต้องครับ การที่เราได้พิจารณาปรากฏการณ์นี้จากหลากหลายแว่นขยาย ทั้งวิทยาศาสตร์สมอง จิตวิทยา และความเชื่อทางวัฒนธรรม ช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์ที่เป็นสากลของมนุษย์นี้ได้รอบด้าน สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แทนที่จะมองว่าเป็นแค่เรื่องแปลกหรือเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเดียว เรากลับเห็นถึงกลไกทางชีวิตวิทยาที่น่าทึ่ง หน้าที่ทางจิตวิทยาที่อาจเป็นไปได้ และความหมายทางวัฒนธรรมที่มนุษย์พยายามสร้างขึ้น เพื่อทำความเข้าใจประสบการณ์ภายในตัวเองครับ
และก่อนจะจากกันไปนะคะ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ ค่ะ ในเมื่อเราได้เห็นแล้วว่าในโลกของความฝันเนี่ย สมองให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความหมาย มากกว่าลำดับเวลาหรือความเป็นเหตุเป็นผล แล้วในชีวิตจริงตอนที่เราตื่นอยู่ล่ะคะ มีบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราเองก็ปล่อยให้ความรู้สึกหรือความหมายที่เราให้ค่า มันเข้ามามีอิทธิพลเหนือเหตุผล หรือความถูกต้องตามข้อเท็จจริงและลำดับเวลา ลองนำไปสังเกตและขบคิดกันต่อดูนะคะ บางทีเราอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองก็ได้ค่ะ